รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยคุณชาย ฮะ สนุกใหญ่ <laughs> เอา เอาค่อยๆเล่นดิลูก โอ้ย นั่น เอ้า ว่ายระวังระวังลูก สำลักน้ำเดี๋ยวเป็นปอดบวมนะ ชอบกินอ่ะขี้ตะไคร่อ่ะ ไปเด้ว่ายไปหาน้ำไป นั่นน้ำตกอ่ะ ว่ายลงไป ว่ายไปเล่นน้ำตกเลย ไม่ว่ายแล้วเหรอ หืม อุ้ยกินอะไรก็ไม่รู้ลูก มันอร่อยเลยนั่นน่ะ ขี้ตะไคร่น่ะ อร่อยอ่ะลูกเหรอ เอา <laughs> กินอะไรไม่กินก็เอ้ยกินขี้ตะไคร่